คุณรู้ไหมอะไรคือผู้หญิงน่าค้นหา คนถามมาคำจัดกันจำกัดความคืออะไร หายตัวไปบางครั้งเหรอนะครับส่งโลไปแล้วไม่ตอบเหรอไม่ใช่ ความหมายของผู้ชายที่บอกว่าผู้หญิงน่าค้นหาหรือแฟนที่หรือคนใดเป็นคนน่าค้นหาก็คือว่าเขาเรียกใช้คำว่า unpredictable นะครับหรือว่า หนึ่ง คาดเดาไม่ได้ สองนะครับมี skill หรือความคิดหรือ mindset อะไรใหม่ๆ มาเซอร์ไพรส์อยู่เรื่อยๆ ผมยกตัวอย่างเช่นแล้วกันสมมติมีคนคนหนึ่งเดินเข้ามานะครับ look เลิกก็แบบธรรมดามากๆ คุณก็รู้สึกว่าแบบเขาไม่ได้มีอะไร แต่พอคุยไปแป๊บหนึ่งปรากฏว่าเขารู้เรื่องราวของ TikTok และ Facebook อย่างลึกอย่างมหาศาลเลย แล้วรู้สึกว่าจะไป make money ได้อะไรได้ คุณรู้สึกยังไง เฮ้ย คนนี้ต้องคุยต่อเว้ย จาก look แรกเราไม่อยากคุย แต่พอรู้สึกว่ามันเขามีอะไรที่แบบเราคาดเดาไม่ได้ มันจะโผล่ขึ้นมา ดังนั้นนะครับถ้าเราไปเอาตรงนี้ไปปรับใช้กับความสัมพันธ์มันเป็นยังไงล่ะ ถ้าเขา expect ว่าวันนี้คุณต้องโทรมาต้องไลน์มา หรือถ้าไปที่นี่คุณต้องทำหนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ หรือถ้าทำอะไรแบบนี้คุณต้องพูดแบบนี้ หรือโวยวายหรืออะไรแน่เลย ปรากฏคุณทำตรงกันข้าม เขาจะรู้สึกเฮ้ยไอสิ่งที่มีอยู่ในหัวมันไม่ตรงนะครับกับสิ่งที่คุณทำแต่ต้องทำเป็น positive way นะหรือว่าทำให้เป็นพลังบวกนะเขาจะรู้สึกว่าแบบต้องตามไปดูทิปแบบนี้มีอีกมากมายเลยถ้าคุณอยากรู้รายละเอียดจริงๆลองเรียนคอร์สชื่อหลงดูสักหนึ่งคอร์สรับประกันว่าผู้ชายจะเดาทางคุณไม่ถูก และวิ่งไล่ตามคุณเพราะคุณเป็นคนน่าค้นหาแน่นอน